ศิลปินคนนี้นะครับ นอกจากเขาจะให้ความตลกความบันเทิงแล้วนะครับ เขายังสร้างผลงานศิลปะ น่าจะเป็นเหมือนกับหมา อันนี้เป็นแบบไม้นะทำจากไม้เลยนะครับ แกะแกะแกะขึ้นมาทำโอ้นี่ของของเขาที่เขามาโชว์นี่เยอะมากเลยนะเนี่ย อันนี้แปลกมากเลยดูตรงนี้ ยื่นออกมา อะไร มีเงินเนี่ยเอาแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้เหมือนสายไฟนะ โอ้โห เยอะจริงๆ มีเป็นแบบไม้ปิงปองด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Alice Lock Pao พามาอยู่ที่โรงแรม River City นะครับชั้นสองวันนี้เราพามาชมงานแกลเลอรี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้งานแกลเลอรี่มีงานอะไรศิลปินคนนี้นะครับนอกจากเขาจะให้ความตลกความบันเทิงแล้วนะครับเขายังสร้างผลงานศิลปะทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นงานศิลปะเขามาบ้างแล้วนะครับรับรองว่าทุกคนจะต้องรู้จักเขาฝากผลงานไว้ในเดี่ยวไมโครโฟนนะครับพี่โน๊ต อุดมแต้พานิชพี่โน้ตเนี่ยนอกจากเขาจะเป็นศิลปินที่สร้างความบันเทิงแล้วนะครับเขายังมีผลงานที่เป็นศิลปะของเขานะครับที่เราจะเห็นตามงานแสดงเดี่ยวไมโครโฟนที่เขามาแสดงทั้งภาพวาดเป็นทั้งรูปปั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าพี่โน้ตเนี่ยเขาทำผลงานอะไรบ้างนะครับตามกันมาดูเลยนี่ครับงาน I Need a Life Coach อุดมแต้พานิชนะครับมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นยังไงนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนงานศิลปะของพี่โน้ตจะเป็นเหมือนตัวสัตว์ประหลาดต่างๆเขาให้ความหมายว่าไม่ได้สมบูรณ์นะครับทุกคนเนี่ยจะมีมุมของตัวเองนะครับพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้นะครับมันก็จะมีความผิดเพี้ยนของตัวมันเองนะครับมันก็เหมือนเราเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในทุกอย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะมองหาโค้ชทำไมเราก็อาจจะหาในมุมดีๆของเรามานำเสนอนะครับแบบงานศิลปะพี่โน้ตนะครับอันนี้พี่โน้ตเขาสื่อประมาณนี้นะสัตว์ประหลาดประมาณนี้นะอ่ะมาดูตัวนี้ตัวนี้เป็นไฮไลท์ตัวนี้ปลาฉลามปลาหลอแล้วก็มีห่วงยางด้วยไปครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนี่นะครับบริเวณหน้างานเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นของที่ระลึกน่าจะเป็นเข็มกลัดมี register เข้างานแล้วก็มีน้องๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับอ่ะมาดูจุดแรกเป็นอะไร นี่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  อันนี้ เท็ดดี้ แกลเลอรี่นะครับร่วมกับ River City Bangkok ภูมิใจเสนอ I Need a Life Coach เดี่ยวด้านในจากอุดมแต้พานิชเรียกว่าเขาสะท้อนถึง ความรู้สึกที่เขาอยากจะแสดงออกมาว่ามีอะไรบ้างนะครับ Life Coach มันเกี่ยวอะไรกับสารพัดคาแรคเตอร์ปลาฉลามฟันหลอที่ดันว่ายน้ำไม่เป็นและต้องใส่ห่วงยางที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับฮิปโปตัวอ้วนใส่รองเท้าส้นสูงที่ไซส์ใหญ่เหมือนขโมยรองเท้าแม่ นะครับ
งงไหมงง งงไหมงง
อันนี้เขาขายด้วยนะอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเหมือนกับหมา โอ้โหวันนี้ราคา สี่หมื่นสองพัน นะ นี่พี่โน้ตเขาปั้นลงสีเองเลยนะ เนี่ยกางเกงยังเหลืออยู่เลย นะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับข้างใน อันนี้จะเป็นสีดำนะครับห้ามจับนะนี่ก็จะเป็นพวกสัตว์ประหลาดที่พี่เขาปั้นออกมานะครับไม่รู้ความหมายอะไรแต่ก็สวยดี คืองานศิลปะเนี่ยก็บอกว่าเป็นงานที่มันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบไปตีความหมายอะไรหรอกแค่มันดูสวยให้ความรู้สึก นี่มาดูตรงนี้ตรงนี้เป็นกระต่ายมันกระต่าย หูยาวแต่มันไม่ใช่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในอันนี้ทุกคนน่าจะเคยคุ้นๆอยู่เนี่ยเวลาเราไปดูเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยมันจะเป็นฉากหลังของเขาใช่ไหม เดี๋ยวไปดูตรงด้านนู้นด้านนู้นครับ นี่อันนี้จะเป็นภาพนะ นี่ตรงนี้ด้วย สวยนะอันนี้เป็นแบบไม้นะทำจากไม้เลยนะครับแกะแกะแกะขึ้นมาทำอันนี้ก็เป็นไม้เหมือนกันอันนี้เป็นผ้าคือสีมันจะแบบตัดกันน่ะ อันนี้เป็นฮิปโป ตัวเนี้ย นี่นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย ก่อนทางเข้านะพี่โน้ตเนี่ย งานแสดงเขาเนี่ยน่าจะคุ้นๆเป็นเหมือนหมานะ ไปเดี๋ยวไปดูด้านในกัน นี่ก็ สองพันสิบเจ็ด อันนี้เขาทำแล้วเขาก็เขียนปีไว้โหนี่ของของเขาที่เขามาโชว์นี่เยอะมากเลยนะเนี่ย ไม่ได้น้อยนะเนี่ยนี่นี่นี่ เนี่ยสวย อันนี้เหมือนนกนะค้างคาว หัวเบี้ยว
งงไหมงง งงไหมงง
นี่อาร์ นี่ นี่สองพันสิบสี่ แล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้เป็น เห็นไหมตรงนี้เป็นรูปเป็ดตรงนี้เป็น กินยา นี่นี่นี่ อันนี้แปลกมากเลยดูตรงนี้ ยื่นออกมา อะไรเนี่ย อันนี้เออไอเดียดีมีข้างเดียว ทำไมทำไมมีนมข้างเดียวแล้วก็นี่ด้วย โป๊ด้วย กินยาไม่มีหน้าแปลกดีนะ แต่ก็น่ารักนะดูแบบน่ารักนะมันไม่ได้ดูแบบน่าเกลียด มันต้องกินยาที่กินยาพี่ก็บอกว่าคือเหมือนกับช่วงพออายุมันเข้าวัยอ่ะต้องกินยา ห่วงยางนี่ดูนี่ แรด หินมีอะไรเนี่ย ยื่นออกมานี่ด้วยจมูกโต ด้านนี้ด้านนี้ก็เยอะ เออเขาก็คิดได้นะมีหกขาดูดิเหมือนแมงป่องหมีกินยาอันนี้น่ารักน่ารักเนี่ยลองมาดู นี่นี่ใส่ผิดใส่กลับด้าน อันนี้ อันนี้คืออะไรโอ้โห พี่โน้ตนี่ก็ ไปทาง เอ วี เหมือนกันนะเนี่ยพี่โน้ตเนี่ย นี่นี่นี่ ฉลามฟันหลอ ว่ายน้ำไม่เป็นใส่ห่วงยาง นี่ไฮไลท์เขา
งงไหมงง
อันนี้ฮิปโปกินยาขโมยรองเท้าแม่มีคาดผมด้วย นี่ตรงนี้เป็นยาหมดเลยเห็นนะ นี่ ดู นี่ หมูขาเป็นมือดูดิอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพวาด นี่สวยนะนี่ เนี่ยฮิปโปตัวเนี้ยขโมยรองเท้าแม่เขาบอกมีทั้งภาพมีทั้งเป็นปูนปั้นด้วยมาดูนี่อะไรอ่ะเป็นเหมือนหมานะแต่มีขาแบบนี้ มันดูสวยนะคือแบบไม่ได้ศิลปะแบบเข้าถึงยากเป็นสีผัดแบบน่ารักสีมันอะน่ารักน่ารักนะนี่ด้วย อันนี้เป็นเหมือนกับจระเข้ มีเงินเนี่ยเอาแล้วเนี่ย งูพันคาบรองเท้าเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เยอะมากเลยนะเขาว่างนะเนี่ย เสือ อันนี้ก็สวยนี่ดู นี่แปลกกล้ามปูนะแสดงถึงมีกล้ามนะแต่นี่ นี่อะไร สวยนะ ตัวใหญ่เขาก็มี เป็นสีดำเหมือนกัน นี่มาดูอันนี้เหมือนสายไฟนะ ก้ามปูนี่มีเป็นรูปด้วยไปดู สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้มันครึ่งไม่รู้อะไร โอ้โหเยอะจริงๆมีเป็นแบบไม้ปิงปองด้วย เขาน่าจะชอบตีปิงปองแน่เลย เขาบอกว่าที่เป็นพวกรูปปั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นเซรามิกมันก็จะเป็นพวกโลหะนะ อันนี้ใหญ่ ใหญ่มากเลย นี่ในตู้เต็มเลย ดูสิ เยอะมากเลย มันจะคล้ายๆกับตัวใหญ่อะ <laughs> อันนี้ดิเนี่ยมองนี่มองก้นพี่โน้ตนี่ไปทาง เอ วี เหมือนกันนะเนี่ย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 อย่างเงี้ยพี่โน้ตนี่จินตนาการสูงกันนะพี่ ได้อยู่ได้อยู่ มันดูแบบ สีมันแบบฉูดฉาดดีอ่ะอันนี้เป็นอะไร เอ็น เอฟ ที ได้เลยนะเพราะมันมีชิ้นเดียวนะเนี่ยอันนี้เป็นผ้า ไม่ใช่ไม้อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ นี่น่าจะเป็นไม้เสาะเสาะ แล้วก็ลงสี อยู่เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนครับมีข้างในก็มีนะมีอีก เขาขายจริงด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพนะ นี่น่าจะปริ้นมามั้ง ชื่อ company นะใช้สามสี color เป็นงานปริ้นนะราคา สี่หมื่นสองพัน นะ อันนี้ move on ยี่สิบแปดสีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นี่นะครับอันนี้เบลอสิบแปดสีราคา ห้าหมื่นสี่ร้อย นะครับอันนี้ชื่อรูปว่าเฟรนนะตัวนี้สิบห้าสีราคา ห้าหมื่นสี่ร้อย นะครับ อันนี้ Miss You เป็นภาพยาว เจ็ดสีอันนี้ ห้าหมื่นหกพัน บาท อันนี้เขาน่าจะไม่ได้ขายไม่ไม่รู้ว่าไม่ได้ขายหรือว่าขายไปแล้วก็เลยเอาราคาออกนะครับ อันนี้จะเป็นแบบไม้นะเซาะร่องไม่ใช่งานปริ้นนะเซาะร่องแล้วก็ทำสี นะครับโอ้โหตรงนี้ยังมีอีกนะ ดูดิมันอยู่ในตู้อ๋ออันนี้มันจะดูแบบสีมันจะไม่ค่อยฉูดฉาดมากมันจะเป็นสีแบบโทนเดียวกันเห็นไหมไม่ได้ง่ายนะเนี่ย พวกนี้ก็ต้องมี ความสามารถนะไม่ได้ปั้นง่ายๆนะอย่างเรากลับไปทำเนี่ยทำไม่ได้หรอกเนี่ยเหมือนตัวอะไรยักษ์หรือเปล่าเขี้ยวด้วย แล้วก็มีนี่เด็กนักเรียนมีนี่กินยา กระต่ายกินยามีฟัน ไปดูตรงตู้นู้นครับ ตู้นี้เห็นไหม สวยนะดูดิมันก็จะเงาเงาหน่อย นี่เป็นภาพใหญ่ สองพันสิบเก้าเขาไม่ได้บอกราคานะครับแต่ถ้าจะซื้อก็ลองไปถามด้านหน้าได้ อ๋อมีนะครับถ้าใครสนใจนะครับสนใจก็นี่เลย เดี๋ยวลองกดดูนะเป็นยังไงบ้าง เขาบอกให้สแกนเนอะ โอเคเดี๋ยวจะสแกนว่า price list มีอะไรบ้างนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ price list นี่สไลด์โค้ดดมนะครับ เข้าไปดูเลยอันนี้จะเป็น structure นะครับสีบราวน์นะสีออกแบบเข้มๆหน่อยอันเนี้ยเขาขายไปแล้วนะอันนี้สวยนะแต่ราคาไม่ได้บอกคือขายแล้วก็ไม่มีราคานะนี่อันนี้เป็นสีดำที่เมื่อกี้เราเข้ามาเราเห็นนะครับด้านหน้านี่นะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ตัวละ หกแสนสามหมื่น นะครับ มีสี่ตัวนะครับอันนี้ยังไม่ได้ขายต่อมานี่เป็นตัวสายไฟนะครับที่เมื่อกี้เราผ่านมาครับตัวสายไฟเนี่ยราคาสามล้านห้านะ โหสูงนะ แล้วก็มีตัวกระต่ายหูผูกโบนะครับตัวนี้สามล้านเก้าอันนี้ตัวใหญ่เลยนะไปตั้งโชว์ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นไฮไลท์เด่นเลยนะเวลาเข้างานของพี่โน้ตเนี่ยจะเป็นตัวเหมือนหมานะใส่แว่นอะไรก็ตัวนี้นะครับขายไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็คงหลักล้านเหมือนกันนะตัวนี้สวยต่อไปเป็น painting on wood นะครับเป็น paint ลงไปที่ ที่ไม้นะครับเซาะร่องนะ ตัวนี้ก็ขายหมดแล้วนะเป็นฮิปโปเป็นไอตัวหมาเนี่ยขายไปแล้วนะครับ อันนี้ขายหมดแล้ว ที่เป็นจุดแดง นะครับ พี่เขาทำไปเยอะเหมือนกันนะครับโอ้มี เยอะมากเลย นะครับอันนี้จะเป็น structure นะครับเป็นพวกรูปปั้นนะอันนี้คือน่าจะทั้งตู้เลยนะครับได้ไปทั้งหมดอันนี้สิบเอ็ดตัวนะครับล้านสี่แสนนะครับ หน้าต่อมานะอันนี้เหมือนกันจะสิบสองตัวล้านสี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ขายแล้วนะเซตนี้นะครับ เซตนี้ตอนนี้ก็สิบสองตัวเหมือนกันก็ขายแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตรงนี้ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ด้านตรงนี้นะที่เมื่อกี้เราเดินผ่านมาอันนี้น่าจะรวมตู้ได้มั้งไม่แน่ใจนะอันนี้สองล้านสองแสนสี่หมื่นนะครับ โหนี่ยังไม่ได้ขายนะพวกนี้ ราคาสูงเหมือนกันนะแล้วก็มีตัว painting นะครับบนไม้เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ขายแล้วแล้วก็มี painting ลงไปที่ตัวที่เป็นเหมือนไม้ไม้ปิงปองนะครับอันนี้ก็ ขายแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ขายขายแล้วนะครับ โอ้ แล้วก็มี painting นะ อันนี้ยังไม่ได้ขายอันนี้ล้านสองแสนหกหมื่นบาทนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนพี่โน้ตนะมีทุนทรัพย์ลองมาดูได้นะครับ สุดยอดเลย อันนี้เป็น painting นะครับไม้ปิงปองนะครับอันนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ ขายหมดเลยอ่ะ เราก็ต้องเป็น structure นะครับ ตัวนี้เป็นพวกงานปั้นที่ยังไม่ขายก็จะมีราคาบอก ตัวละ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ราคาแรงไอฉลามฟันหลอที่มีห่วงยางเนี่ยเขาก็ขายไปแล้วนะครับแล้วก็มีฮิปโปกินยาขโมยรองเท้าแม่เนี่ยอันนี้ยังไม่ขายนะครับ แล้วก็ก้ามปูก้ามปูยังไม่ขายนะก้ามปู สองแสนแปดหมื่น นะครับก็แพงเหมือนกันนะแล้วก็ มีไอเนี่ยไอ ซอมบี้อะไรเนี่ย ที่มันมี แปลงเรายื่นออกมาเนี่ยอันนี้ก็เจ๋งนี่อันนี้สองแสนแปดหมื่นนะนี่พวกนี้ก็ยังยังมีอยู่นะ นี่อันนี้จะสี่แสนสองหมื่นนะครับ พี่เขาทำมาเยอะนะครับก็ยังมีบางชิ้นที่ยังไม่ได้ขายนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นแบบ ผืนผ้าที่เมื่อกี้เราดูนะครับเป็นแบบปริ้นนะอันนี้ห้าหมื่นหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้เราไล่ดูมานะครับ ก็จะมีบอกว่าใช้สีอะไรบ้างครับ อันนี้ขายแล้วนะครับ Miss You อันนี้จะเป็น painting on wood นะครับบนไม้เซาะร่องก็ขายแล้วพวกภาพส่วนใหญ่ขายค่อนข้างหมดเลยนะครับอ่ะหมดแล้ว ใครที่เป็นแฟนพี่โน้ตก็มามาได้นะครับอันนี้จะเป็นงานไม้เซาะร่องนะครับเข้ามาดูใกล้ๆดีกว่าจะได้รู้ว่าเซาะร่องคือไง นะมันจะมีร่อง คือมันจะได้ดู detail ไง แล้วก็ลงสี อันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้ติดราคาเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นจะมีที่พี่โน้ตบอกด้วยว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากอะไรจะมีเป็น วี ที อาร์ เล็กๆอยู่ตรงด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับตรงนี้เป็น วี ที อาร์ นะครับของพี่โน้ตนะ ที่พี่โน้ต บอกว่าได้แรงบันดาลใจอะไรนะครับมีความยาวประมาณสามสิบนาทีนะครับแล้วเขาทำอะไรบ้าง ตรงนี้ตัดผม
มีความสุขด้วยการระบายสี ทำอะไรก็ได้เพราะว่า ลูกให้ทำก็ทำเรียบร้อย
นี่ให้แม่เขาทำ
ทำงานศิลปะแบบนี้มาไหมหาเตียเหรอ คุณทำเพื่อ เพื่ออะไร เตียปากเท้า
วันนี้ใจก็เคลียร์ได้เลย สองใช่ไหม เลขสองตัวไม่ต้องเท่าไหร่ เอาทองไปไหนอ่ะ ถูกไปใช้ เอาแค่นี้ก็ถูกก็ดีนะ
ทั่วไป เวลาเขาอยากจะพักผ่อนหย่อนใจ เขาก็จะออกจากบ้าน ไปท่องเที่ยวไปเดินทางนะ แต่ สำหรับ นักแสดงตลกเนี่ย การออกจากบ้านคือการทำงาน ถ้าก้าวขาออกจากบ้านไปแล้วพบเจอคนเมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่า เข้างานทันที พร้อมบริการยินดีต้อนรับงานมิกกี้เมาส์ก็มา แล้วถ้าเผื่อว่าไอ้มิกกี้เมาส์ตัวนั้นเนี่ยมันไม่พร้อมให้บริการจะทำ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้งานศิลปะของพี่โน้ตนะครับไปครอบครองนะครับลองมา งานนี้นะครับเป็นงานแกลเลอรี่ของพี่โน้ตนะครับ I Need a Life Coach ที่โรงแรม River City มีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับมาชมผลงานของพี่โน้ตดูนะครับพี่โน้ตเนี่ยก็ทำมาจากใจนะครับแล้วก็สื่อสารออกมาว่าจริงๆไม่มีใครสมบูรณ์แบบที่สุดให้ทุกคนเนี่ยหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอแล้วก็เอามันออกมาไม่มีใคร perfect นะครับมันเหมือนงานศิลปะของพี่โน้ตนะครับ ไม่มี perfect แต่สวยงามนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง Alice Lock Pao ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีงานแกลเลอรี่ดีๆที่ไหนจะพาไปดูอีกนะครับ
อย่าลืมกดติดตามให้นะคะแล้วเป็นกำลังใจที่จะไปนะ